ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ วันนี้มีแนวทางฮานอย ของมาดามยู งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2565 มาฝากค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้มาดามยูให้ วิ่งรูด 6 และ 9 ระวังเบิ้ล 66 60 62 63 64 90 92 97 98 3 ตัวหมุน 1 6 9 แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ